안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนมาพูดคุยแล้วก็เมาส์มอยเรื่องราวต่างๆ ในวงการ K-POP กันนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการอัปเดตข่าวสารของสาวๆ Blackpink กันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงหนึ่งในสมาชิกของ Blackpink นั่นก็คือ Jennie Ruby Jane นั่นเอง ซึ่งมีข่าวลือออกมานะครับเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันหรือว่าการ collab กันระหว่าง JENNIE กับ CAMILA CABELLO นั่นเอง แถมยังมีการลือออกมาอีกนะครับว่ามิวสิกวิดีโอระหว่าง JENNIE แล้วก็คามิล่านั้นจะมีการถ่ายทำที่ลอสแองเจลิสและเป็นการใช้การถ่ายทำที่ใช้เทคนิคขั้นสูง แล้วก็มีแขกรับเชิญเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โดยที่เรื่องนะครับอาจจะเริ่มมาจากที่ JENNIE ได้อัพรูปลงใน Instagram ส่วนตัวของเธอ ถ่ายเซลฟี่เล่นๆ น่าจะอยู่ที่บ้านหรือที่ห้องพัก แล้วก็มีการแคปชั่นว่าโยซุมแล้วก็มีรูปอีโมติคอนโบสีชมพู และหลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับ CAMILA CABELLO ก็ได้มีการอัพสตอรี่ IG ของตัวเอง แถมยังใช้ฟิลเตอร์ที่เป็นรูปโบอีก ซึ่งหลายๆ คนอาจจะคิดว่าการใช้อีโมติคอนหรือการใช้ฟิลเตอร์ที่มีลักษณะคล้ายกัน มันคงไม่อาจจะเอามาเชื่อมโยงว่าเขาอาจจะ collab กันได้นะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับผมคามิล่าก็ได้เริ่ม follow Instagram ของ JENNIE แถมยังมากดไลค์รูปของ JENNIE ในอีกหลายๆโพสต์ และไม่เพียงแค่นั้นนะครับโรเจอร์โกหรือผู้จัดการของคาเมล่าก็ได้มา follow JENNIE ด้วยเหมือนกัน รวมทั้งช่างทำเล็บโปรดิวเซอร์อัลบั้มใหม่ รวมไปถึงช่างภาพมิวสิกวิดีโอของคาเมล่าก็มา follow JENNIE ด้วย ซึ่งก็จะเริ่มมีเค้าโครงขึ้นมานิดๆแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ๆทีมงานของคาเมล่าก็มา follow IG ของ JENNIE กันเกือบทั้งกรุ๊ปเลย และหลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับ JENNIE ก็ได้ follow กับคาเมล่ารวมทั้งทีมของคาเมล่าที่มา follow เธอเองด้วย ซึ่งทำให้ทั้งแฟนคลับของ Blackpink รวมไปถึงแฟนคลับของ CAMILA CABELLO เริ่มคิดถึงความน่าจะเป็นนะครับที่ระหว่าง JENNIE แล้วก็คาเมล่าอาจจะ collab เพลงกันก็ได้ และหลังจากที่ข่าวลือนี้ได้มีการแชร์ออกมานะครับทั้งฝั่งของ Blink เอง แล้วก็ฝั่งของแฟนคลับของ CAMILA CABELLO ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นรวมถึงตื่นเต้น ที่คาดว่าทั้งสองอาจจะมีโอกาสได้มาทำงานร่วมกัน แต่ยังไงก็ตามนะครับ เรื่องราวนี้ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือ และเป็นเพียงแค่การคาดเดาของแฟนๆทั้งสองฝ่าย ยังไม่มีการรายงานออกมาทั้งจากฝั่ง JENNIE แล้วก็ฝั่งคาเมล่าว่าจะมีการ collab เพลงกันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งแฟนๆทั้งสองด้อมก็หวังนะครับว่าข่าวลือนี้จะเป็นจริงในสักวัน เพราะจะถือเป็นอีกก้าวหนึ่งของการทำงานระหว่างเกิร์ลกรุ๊ปของ K-POP แล้วก็นักร้องฝั่งอินเตอร์ ทุกๆคนที่ฟังคลิปนี้มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับข่าวลือที่ว่า JENNIE จาก Blackpink อาจจะมีการ collab ร่วมกันกับ CAMILA CABELLO ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ 안녕.